สาวขวัญอุษามณีล่าสุดตัดสินใจ comeback ช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขวัญเองออกมาเปิดเผยค่ะว่ารู้สึกดีใจและอบอุ่นมากๆ ขอบคุณพี่ๆทางช่องและก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยที่ไม่ลืมขวัญ วันที่เข้ามาทุกคนต้อนรับ รักขวัญกอดกัน เราไม่ได้คุยกันเรื่องอื่นเลย แต่เราคิดถึงกันมากกว่า เราเข้าไปแล้วเหมือนกับบ้าน เพราะว่าที่ช่องเจ็ดเหมือนบ้านหลังที่สองของขวัญเลย บ้านหลังแรกก็คือบ้านที่อยู่และช่องเจ็ดก็เป็นบ้านอีกหลังของขวัญ อีกอย่างคือการที่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่สร้างเรามาจนมีคำว่าขวัญอุษามณี ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เองเจ้าตัว comeback กลับมาช่องเจ็ดแล้ว ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอติดตาม เชื่อว่าอีกไม่นานคงจะได้เห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วกันอย่างแน่นอนแล้วค่ะ